人が大事だから何かしたくて。
ถ้าเธอ เวลาเธอสูญเสียคนที่เป็นที่รักไปอะนะ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความทรงจำ เกี่ยวกับคนคนนั้น มันไม่มีทางที่จะเป็นเรื่องแย่ ไม่มีทางที่มันจะจางหายไปหรอก ประมาณนั้นนะฮะ โอเค a burden น่าจะหมายถึงแบบ ถูกลืมหรือจางหายไปอะไรประมาณนั้น ผม ไม่แน่ใจนะ โอเค อ่ะต่อ
苦労でも何でもしてあげたいから、したいからするんだよ。
เธอก็แค่ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจนะ ถ้า ต้องการทำอย่างนั้นก็ต้องทำ
私のバカ。聖子のお母さん、数年前に失踪しているのを知ってたくせに。
นี่มันอะไรกัน ฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ย นะ แม่ของเซโกะก็หายตัวไปตั้งหลายปีแล้ว แล้ว ถึงจะรู้อย่างนั้นแต่ก็ยังเอาเรื่องนี้มาพูดให้เธอคิดขึ้นมาอีก นาโอมิ ก็ นาโอมิใจเย็นนะลูก โอเค
残された人ってそう考えるものじゃないかな。
รู้ดิ ผมว่าสำหรับเซโกะนี่เรื่องนี้ถือเป็นแบบ เรื่องที่ไม่อยากให้ใครพูดถึงนะ แต่ก็ยังว่าแหละคนอย่างเซโกะก็คงไม่แสดงออกมาง่ายๆขนาดนั้น อย่างนั้นแหละถึง นั่นแหละคือสิ่งที่คนที่ ถูกทิ้ง ที่ยังเหลืออยู่ นั่นแหละที่จะรู้สึกได้
あんたのところはどうか知らないけど。
ไม่รู้หรอกนะว่านี่มันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเธอหรือยังไง
普通はそんなおめでたい考え方
แต่ว่าคนปกตินะมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
できないよ。
เฮ้ย
ナオミ。
นามิ
ごめん、手分けしない？別々に手がかり探した方が。
ก็ โทษนะแต่ว่า เรา แยกกันตรงนี้ดีไหมเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะ หาทาง ออกไปจากที่นี่ได้ดีกว่านี้นะ
効率いいかもしれないし。
ผมว่ามันคือความคิดที่ไม่ดีเลยนะฮะกับการแยกกันนะเพราะเมื่อกี้เพิ่งแยกกันมาก็เกือบโดนฆ่านะฮะ เนี่ย ดูเหมือนจะเป็น แผน ลุกไล่ที่ดีใช่ไหมล่ะ คิดว่าอย่างนั้นไหม นาโอมิเธอ
そんな。
อะไรเซโกะ ทำไมวะ
そんな言い方ってある？
ใครไปพูดเรื่องแบบนั้นกัน อ้าว นั่น
謝んなきゃ。
ฉันต้องขอโทษเธอ อ้าว เพิ่งรู้ตัวเหรอ
私だって帰りたいよ、お父さんやユウたちに。
ฉันก็อยากจะกลับบ้าน เท่าที่ ฉันก็อยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ทั้งพ่อ ทั้งยู แล้วก็ทุกๆคน ก็อยากกลับไปหาเขา เอาละเซโกะ เริ่มอันนี้บ้างละ
心配かけたくないよ。
แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนต้องเป็นห่วงฉัน
私が悪いんだから謝んなきゃ。
นี่มัน ฉันผิดเอง ฉันต้องรีบขอโทษ ก็ขอโทษสิ
それなのにナオミにそんな言い方されたら。
แต่ว่า ฉันไม่อยากให้เธอ มาพูดกับฉันแบบนี้เลย นาน โอ้โอ้ นี่กูต้องเลือกเลยเนี่ย ก็ กูต้องขอโทษสิ
聖子、
กูต้อง
ごめん、私。
เซโกะ ฉัน อ้าว พูดไม่ออกอีก โอมิ
私こそごめん。
นั่นเลย
ナオミがそうしたいのなら。
ฉันขอโทษเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ฉัน ถ้าเธอคิดว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีแล้วก็แยกกันแล้วกัน
私行くね。
ฉันไปทางนี้นะ
何やってんのよ、私。
นี่เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ย ฉันยังคำว่าขอโทษฉันยังพูดไม่ได้เลย มันดูอ้วกตรงนั้นน่ากลัวมากเลย
こうしてこの異空間に拉致された者の中でもまだ幸運だったはずの。
อย่างนั้น ในมิติปิดกั้นแห่งนี้ ที่ผู้คนถูกแยกกระจัดกระจายไปคนละทาง ถูก ขังเอาไว้แล้วก็ถูกฆ่า
同じ次元に存在することができた私たち二人は。
เพื่อนรักสองคนที่ควรจะเขาเรียกว่าอะไรอะ yeah ที่ควรจะรู้สึกขอบคุณที่ว่า ก็ยังอุตส่าห์ถูกทิ้งให้มาอยู่ด้วยกันที่มิติปิดกั้นแห่งนี้
簡単に喧嘩別れをしてしまった。
แต่ว่าพวกเราก็ แตกคอกันง่ายๆ
この些細な私の意地っ張りが大きな後悔を招くことになるのは。
สิ่งที่ฉันทำไปกับเซโกะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ฉัน ยกโทษ เป็นสิ่งที่ฉัน ยกโทษให้ไม่ได้ ยกโทษให้ตัวเองไม่ได้เลย ด้วย เป็นสิ่งที่ฉันยกโทษให้ตัวเองไม่ได้เลย การที่ผลที่จะตามมาทีหลัง หมายความว่าไงวะ หมายความว่าไงกับที่ว่าแยกกันแล้วผลที่ตามมา
その後すぐのことだった。
มันแย่เกินกว่าที่ฉันคิดไว้ ผลที่ตามมาแย่เกินกว่าที่คิดไว้ ผมมีความรู้สึกนะ <laughs> พอพูดอย่างนี้ แปลอย่างนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่า เซโกะจะตาย ถ้าใช่แล้วก็ โหร้องไห้ใหญ่เลยเซโกะ โถ แนวไม่ โอ้ นาโอมิบ้าที่สุด ประมาณนั้นนะฮะ อ้าวโอเคผมเล่นเป็นเซโกะเนี่ย อ๋อยูซุฮะ อ๋อมาอยู่ตรงที่ยูซุฮะอยู่ โอเค อันนี้เคยอ่านไปแล้วนะครับผมจะไม่แปลใหม่
お母さんがいない。お母さんがいない。
แม่ไปแล้วแม่คุณแม่ไปแล้วอ๋อนี่ อดีตของเซโกะตอนที่แม่เขาไปแม่เขาออกจากบ้านไปแน่เลย
お父さん、お母さんがいなくなっちゃった。
พ่อ พ่อคะฉันนะ เออ เย่ หนูหาคุณแม่ไม่ได้เลย แล้วก็ร้องไห้นะฮะ ผมรู้สึกแย่กับเซโกะมากตอนนี้
一人じゃいろいろ考えちゃってダメだな。
ถ้าฉันอยู่คนเดียวฉันก็นึกถึงเรื่องอะไรบ้าๆขึ้นมา เซโกะ สำรวจที่นี่ก่อนเนอะเดี๋ยวค่อยลงใน อะไรเกิดอะไรขึ้น
誰か呼んでる。
ฉันคิดว่า มีใครเรียกฉันนะ ตามเสียงไปไหม จะไปตามเสียงไหม คิดว่า อย่าเพิ่งเลย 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 เกิดอะไรขึ้นนี่ผม ไม่รับประกันว่าจะลองเอ็นไหมนะ จะ โอ้แผ่นดินไหว
収まった。
จบแล้วอ่ะ
大丈夫だったの。
เป็นไรเปล่านะ
あ。
ลืมไปว่านาโอมิไม่อยู่แล้ว Damn it
ナオミ、大丈夫かな。
นะ จะคิดว่านาโอมิไม่เป็นไรนะ ผมก็คิดอย่างนั้นครับ อ้าว
嘘、床が壊れてる。
อะไรเนี่ย พื้นพังแล้วเหรอ
今の地震のせい。
เพราะว่าแผ่นดินไหวงั้นเหรอ
やだ。
อ้าว ไปไม่ได้แล้วนะฮะ หรือจะเข้าห้องพยาบาล เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้เฉยเลย โดนดีดกลับมาเฉยเลย อะไรวะ โอเค กลับลงไปก็ได้วะ อะไร
このまま帰れないかもしれないんだ。
พวกเราจะกลับบ้านไม่ได้อีกจริงๆงั้นเหรอ
やっぱり悪い夢じゃなく本当に。
นี่มันไม่ใช่ฝันร้าย มันเป็นเรื่องจริง
だったら何かある前に。
ฉันคิดว่าก่อนที่ อะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนกับ พวกเรา
私の気持ち言っとくべきかな。
ฉันอยากจะบอกความรู้สึกของฉันให้กับเธอ หมายถึงใครฮะ นาโอมิเหรอ
なんちゃって。ないない、ありえない。
ไม่หรอกนะ ฉันคิดว่าอย่าดีกว่า สั่งงั้น
持田君に勝てるわけないし。
ยังไงฉันคงจะสู้โมจิดะคุงไม่ได้ คงหมายถึงนาโอมิอะฮะ ผมว่าเซโกะชอบนาโอมิ ในทาง มากกว่าเพื่อนแน่ นะพูดถึงซาโตชิด้วยนี่เนาะ อ้าว
誰か呼んでる。
ฟังเสียงอีกแล้ว โอเคผมคิดว่าไม่มีทางเลือกนะเพราะมันไม่มีที่ไปต่อแล้วพื้นพังห้องพยาบาลเข้าไม่ได้ ต้องตามสินะ แล้วก็เงียบไป
初めてだな。
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ナオミとあんな風にぶつかり合ったの。
ที่เรากับนาโอมิ ทะเลาะกันขนาดนี้ เป็นครั้งแรกเลย นะ นาโอมิใช่ไหมโอเค วิ่ง วิ่งอยู่เหรอเหมือนจะวิ่งอยู่ ขาดีแล้วเหรอวิ่งอยู่เนี่ย
一人になるとだんだんさっきの恐怖がよみがえって。
ตั้งแต่ตอนที่ฉันกับเซโกะแยกกันมา ฉันก็เริ่มความกลัวมันก็เริ่มที่จะคืบคลานกัดกินฉัน นะ ตั้งแต่ที่ฉันมาที่นี่แล้วมันก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ
何かに頭を支配されたように理性を失った私は。
ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในหัวของฉัน มันเหมือนกับ ถูกเอเลี่ยนควบคุม <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
聖子を探して校舎の中を走り回った。
แล้วก็ ในภาวะจิตใจของฉันตอนนี้ฉันก็ คิดได้แต่ว่า ต้องวิ่งไปทั่วตึกแล้วก็ตามหาเซโกะ
何度も何度も名前を呼びながら。
ฉัน เรียกชื่อเธอตลอดเวลาเรียกชื่อเธอไปเรื่อยๆ เสียงนาโอมิเหรอ อย่าบอกนะว่านั่นคือเสียงนาโอมิที่เซโกะเป็นคนตาม อาจจะใช่นะผมก็ ไม่แน่ใจ
気がつくと私は校舎の3階にいた。
จนกระทั่งเมื่อฉันรู้สึกตัวมาอีกทีฉันก็ ฉันก็อยู่ที่ทางเดินของชั้น3แล้ว อ๋อ
セイコ、どこにいるの？
เซโกะเซโกะอยู่ที่ไหนอ๋อ โอเคครับ
セイコ、ねえ、一人にしないで。
เซโกะอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวที่นี่สิ อ้าว แล้วก็ร้องไห้ เธอเป็นคนหาเรื่องทะเลาะและหาเรื่องแยกกันไปไม่ใช่เหรอวัดเสียงอะไร
聖子
เซโกะเหรอ
いるの？
นั่นเซโกะใช่เปล่า อันนี้ศพเก่าใช่ป่ะ โอเค ผมอ่านไปละพวกศพอะเออ นี่ก็ ห้องน้ำเนาะเออห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงใครเปิดปิดประตู โอ้ย เข้าไม่ได้เหรอห้องน้ำชายเข้าไม่ได้เหรอ เข้าน้ำหญิงก็ได้ครับ เออ เฮ้ยอะไรอะ มีรองเท้าด้วย เซโกะ อ้าวล็อกอ๋อไอห้องที่มันล็อกนี่วะ
人の気配。
แล้วอะไรยื่นออกมาวะนะ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น เออ <laughs> เฮ้ย เอ้ย เอาจริงดิ ตายจริงดิเซโกะ ทำไมกัน โอ้ ห้อยเลยแขวนคอ นะโอ้ เฮ้ยยังไม่ตายเว้ย
聖子、生きてるの？今助けるから。
เออ รีบช่วยเร็ว รีบช่วยเดี๋ยวนี้ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ごめん。
เฮ้ย
どうすれば。
ฉันจะทำไงดีฉันทำไงดีอ้าว อะไรเนี่ย เออ เชือกที่พันคอเซโกะอยู่ อะไรเนี่ย อ๋อผูกกับเพดานโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เท้าด้วย นะ ตอนนี้ที่ช่วยก็มีแค่ตอนนี้ความพยายามที่จะช่วยก็แค่ทำให้รัดคอเธอแน่นขึ้นโอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ งั้นเอาไงดีวะเนี่ย ฮะ มีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ย หยิบอะไรได้ไหมเนี่ย สัตว์ดินเอ้ย เซโกะ มันเป็นอะไรที่ผมพูดตอนแรกใช่ไหมว่าเซโกะจะตายเนี่ยฮะ ถัง ดูถังดิ เออไอถังนอนเนี่ย
これを始まり。
อ๋อใช้เป็นที่ยืนได้อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้โห แย่มาก เสียงมันแย่
気悪い。でも。
มันโอ้น่าขยะแขยงมากแต่ว่าเทโนโซเซโกะโอเค จะร้องอะไรขนาดนั้น <laughs> อ๋อ มันคานเข้าไปในกระโปรงด้วย โอเค โอ้ช่างแม่งมันเอาหยิบมาก่อน หยิบมาก่อน อย่างน้อยก็เอาตัวเองต่อตัวให้สูงขึ้น
聖子、今助けるから。
นะ ขอร้องแหละ ช่วยหน่อยเถอะ เรโกะ อ้าว หล่นจากมือ ผมตอนแรกผมนึกว่าวาง กำลังคิดว่าทำไมวางหงาย มันหล่นใช่ไหม ตาเหลือกเลย ครับ สัญญาณชีวิตไม่หลงเหลือครับ ชีพจรไม่เต้น หัวใจหยุดทำงาน น้ำหูน้ำตาไหล อันนั้นไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวกับสัญญาณชีพเลย อ่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือ ตาย เซโกะ เรียบร้อยไปแล้ว ไม่ เดี๋ยว ไม่ ไม่ โอเค ผม จะลองแบบนาโอมิก็อะไรอยู่ แต่มันช็อกนะเนี่ย ผมตัวสั่นนะเนี่ย ตัวสั่นอยู่เนี่ย
なんでよ、なんで首なんてするの。
ทำไมถึงต้องแขวนคอฆ่าตัวตายด้วย
さっきまで笑ってたじゃない。
เธอ อะไรเนี่ย สมมติ ทั้งยิ้มแล้วก็หัวเราะอยู่ตลอดเวลา
一緒に生きてここを出ようって言ったじゃない。
ไหนบอกว่าเราจะหาทางหนีออกไปด้วยกันไง
やめてよ。
หยุดได้แล้ว
一人にしないでよ。
อย่าทิ้งฉันไปคนเดียว
返事してよ。
พูดอะไรบ้างสิ
聖子、
เซโกะ
さっきのこと謝らせてよ。
ฉันอยากจะขอโทษเธอในเรื่องที่ฉันพูดไป หมดโอกาสแล้ว เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนี้ ฉันยังหัวเราะเล่นกับเพื่อนๆ กับ เพื่อนรักของตัวเอง ในโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้ เธอ ที่อยู่ต่อหน้าฉัน แขวนคอแล้วก็ ไม่หลงเหลือความมีชีวิตเหลืออยู่แล้ว ก็คือตายแหละ ฉันจะยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงได้เหรอ
信じない。私、信じない。
ฉันไม่เชื่อฉันยอมรับไม่ได้ โอ้ yeah
信じない。
ไม่ มันไม่ใช่แบบนี้ Continue in chapter 2 ขอบคุณครับขอบคุณ Yep เซฟ โอเคครับ จบไปแล้วกับ chapter 1นะครับ โอ้ยตัวยังสั่นอยู่เลย ครับ ผมเป็นคนที่แบบวาจาสิทธิ์มากเลยนะ บอกเซโกะจะตายแม่งตายครับ ผมชอบเขาด้วยเนี่ยตัวละครแบบนี้แบบหายากนะ น่าตัวละครที่แบบ แอบวายกับเพื่อนตัวเองเงี้ย โอเค ผม แอบวายกับเพื่อนตัวเองแล้วแบบ แต่ก็ยังจิตใจดีอะไรขนาดนี้นะครับผมว่า เย้ คนแบบนี้ หายาก หายากมากแล้วครับผม เสียดายมากครับ โอเคครับนะแล้วจะเป็นไงต่อไปเนี่ย เซโกะก็ จบไปแล้วเสร็จไปแล้ว1คนนะครับ ยังเหลือเพื่อนคนอื่นๆอีกที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกหลายคนนะฮะ และนาโอมิก็เป็นไงครับร้องไห้คร่ำครวญอย่างเดียวเลยนะฮะ ผมเล่นมา chapter ทั้ง chapter นี่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ประมาณ 50% นะฮะ <laughs> นาโอมิเนี่ย เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจิตอ่อนมาก <laughs> นาโอมิคนนี้ ไม่เหมือนเซโกะนะจิตแข็งนะ แต่พอเขาเอาเข้าจริงๆก็ แตกได้เหมือนกันนะฮะจิตแตกได้เหมือนกัน นะดูจากก่อนที่ร้องไห้ตอนสุดท้ายก่อนจะตายนะ โอเคผมไม่อยากพูดเลย <laughs> ผมไม่อยากพูดเลยว่าตายเนี่ย มัน โอเคครับแต่มันก็คือ มันก็ต้องว่าไปตามเนื้อเรื่องฮะตายก็คือตายครับ นะ ยังไงเกมก็ต้องดำเนินต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเล่น chapter จบแล้วนะฮะมีอะไรที่ขาดหล่นไปที่อยากจะให้ผม เล่นให้ดูนะครับ ก็ บอกมาได้นะครับเฉพาะใน chapter 1เท่านั้นนะฮะ ส่วน chapter ที่เหลือก็อย่า spoil นะฮะจนกว่าผมจะเล่นจบ นะครับ ก็ สามารถที่จะบอกได้ว่าเหลืออะไรบ้างที่ผมยังไม่ไปเจอนะครับ โอเคครับ สรุป ตอนนี้ ความรู้สึกผมคือ อึ้ง ตัวสั่นครับ ไม่ได้กลัวนะแบบ มันอิมแพกอะ มันเฮ้ยเอาจริงเหรออะไรประมาณนี้ มัน แย่ครับรู้สึกแย่ครับ <laughs> หัวเราะกลบเกลื่อนโอเค ก็แล้วพบกันใหม่กับ Corpse Party Chapter 2 นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ